เริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าคนจีนประทับใจจนพิมพ์มายาวเหยียดทุกคนเลย เพิ่งดูไปสองตอนของซีรีส์ไทยเรื่องสงครามส่งด่วนที่ Netflix ร่วมมือกับ จี ดี เอช ผลิต ต้องบอกเลยว่าเดือดมาก เรื่องเล่าถึงการเริ่มต้นธุรกิจของคนไทยกับคนจีนในประเทศไทย จุดที่น่าสนใจสุดๆคือในเรื่องเนี่ยมีบทพูดภาษาจีนเกินครึ่ง สงสัยมากเลยว่าไอทำได้ยังไงกับบทพูดภาษาจีนที่เยอะขนาดนี้ เก่งจนต้องยกนิ้วให้เลย ดูแล้วยิ่งรู้สึกถึงเสน่ห์ของนักแสดงคนนี้จริงๆ ไอซ์เนี่ยเชื่อใจได้เสมอ การันตีด้วยดีกรีเจ้าของรางวัลนาฏราชและรางวัลสุพรรณหงส์ บอกเลยว่าไม่เคยทำให้ผิดหวัง ในเรื่องนี้ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จแบบละครไทยทั่วไป ไม่มีดราม่าหนักหน่วงหรือเรื่องราวน้ำเน่า มีแต่การต่อสู้เชิงธุรกิจที่เข้มข้น และการขุดลึกลงไปในจิตใจของมนุษย์ จังหวะของเรื่องกระชับไม่ยืดเยื้อดูแล้วรู้สึกอิ่มเอมประทับใจไม่รู้ลืม แนะนำอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่กำลังเดินบนเส้นทางแห่งความพยายาม คุณจะได้รับพลังในการเดินต่อแน่นอน ซีรีส์นี้เนี่ยทำให้ฉันมองละครไทยในมุมใหม่เลยนะ นักแสดงนำชายดีมาก มีบทพูดภาษาจีนเกือบครึ่งเรื่อง ทำได้ยังไงกันเนี่ย นับถือจริงๆ